สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้มีสองข่าวโครงการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลมาเล่าให้ฟังครับข่าวที่หนึ่ง โอนเก็บตกครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับสองกลุ่มครับ หนึ่งครับผู้พิการรายใดที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด เนื่องมาจาก ยังไม่ต่อบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับหรือไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วเขาให้ไปทำใหม่นะครับ หรือบางคนมีบัตรประจำตัวคนพิการเป็นบัตรรุ่นเก่ายังไม่ใช่บัตรสมาร์ทการ์ดเขาให้ไปทำใหม่ นี่แหละครับสาเหตุที่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนยังไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทกับเขา เขาจะมีการโอนเก็บตกรอบที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้เนื่องมาจากเขาให้ไปแก้ไขครับถ้าหากว่าใครแก้ไขทำเสร็จทำทันภายในไม่เกิน สิบ ตุลาคม สิบ ตุลาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ใครทำได้ภายในไม่เกิน สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด จะได้รับการโอนเก็บตก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด หนึ่งหมื่น บาทนะครับสามารถกดลิงก์ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับกดที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้แล้วพิมพ์เลขประชาชน สิบสาม หลักเข้าไปแล้วกดตรวจสอบครับถ้าหากว่าท่านจะได้รับเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด หนึ่งหมื่น บาทก็จะโชว์ขึ้นมาว่า วันโอนคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ และทีนี้หลังโอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ยังมากดตรวจสอบลิงก์เดิมได้อีกว่าโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ คนที่จะได้เงิน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมคือคนที่ไปแก้ไข กรณีบัตรหมดอายุไปต่อก่อนวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด กรณียังไม่ทำบัตรประจำตัวคนพิการไปทำก่อนวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ใครมีบัตรเก่ารุ่นเก่าไปเปลี่ยนใหม่เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดทำภายในไม่เกิน สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี่แหละครับได้เงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด อันนี้รอบโอนเก็บตกกลุ่มผู้พิการนะครับส่วนกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐที่มีการโอนไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ กันยายนได้คนละหมื่นไปแล้วแต่มีบางคนยังไม่ได้เพราะมีปัญหาบัญชีพร้อมเพย์ไม่ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก หรือบางท่านมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักแต่บัญชีโดนปิดไปเพราะ มีปัญหา เรื่องบัญชีโดนปิดเขาให้ไปเปิดใบและผูกบัญชีพร้อมเพย์ใหม่ทำนองนี้ครับใครยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็ไปผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักกับบัญชีพร้อมเพย์ทำนองนี้หรือใครมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วแต่บัญชีไม่เคลื่อนไหวบัญชีโดนล็อกก็ให้ไปติดต่อแก้ไขกับธนาคารใครแก้ไขบัญชีกับธนาคาร ให้ตัวเองมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักพร้อมโอนโดยแก้ไขเรื่องบัญชีพร้อมเพย์ให้เสร็จภายในไม่เกิน สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับใครแก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักให้พร้อมรับโอนแก้ไขภายในไม่เกิน สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด จะได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น รอบเก็บตกครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ลิงก์เดียวกันกับกลุ่มผู้พิการแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้กดลิงก์เข้าไปแล้วก็พิมพ์เลขประชาชน สิบสาม หลักเข้าไปแล้วกดตรวจสอบถ้าท่านขึ้นข้อมูลมาว่าจะได้รับการโอนเงิน ยี่สิบเอ็ด ตุลานั่นแหละครับคือท่านจะได้รับเงินนะครับอันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งโอนเก็บตกเงินหมื่น ครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าใครเป็นคนพิการใครเป็นคนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแต่แก้ไข ไม่ทันภายในวันที่ สิบ ตุลาก็รีบไปแก้ไขครับ ก็จะได้เงินในเดือนพฤศจิกาต่อไปเขามีการโอนเก็บตกถึงสามครั้งนะครับตุลาพฤศจิกาธันวา ใครที่จะได้รอบรอบเก็บตกพฤศจิกาธันวาจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปวันนี้เล่าให้ฟังในส่วนเฉพาะหน้าก็คือใครที่แก้ไขทันภายในไม่เกินสิบตุลาเรื่องเรื่องบัตรคนพิการหรือผู้มีบัตรสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแก้ไขเรื่องบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกินสิบแปดตุลาได้สำเร็จรอรับโอนยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ด หนึ่งหมื่น บาทและตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับอันนี้คือข่าวที่หนึ่งเกี่ยวกับการแจกเงินหมื่นข่าวนี้นำมาแจ้งกันวันนี้สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับข่าวที่สองเกี่ยวกับการแจกเงินหมื่นครับเมื่อวานนี้สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเดินหน้าบอกว่าแจกเงินหมื่นเฟสสองแจกอย่างแน่นอนซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจไวๆนี้ประมาณปลายเดือนตุลาหรืออย่างช้าสุดไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกาจะมีการประชุมประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมีนายกแพทองธารชินวัตรเป็นนายกนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะมีการประชุมกันหลังประชุมกันจะเปิดให้ลงทะเบียนในกลุ่ม ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาก่อนนะครับ กลุ่มเหล่านั้นก็คือหนึ่งไม่ใช่คนพิการนะครับสองไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสามไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาก่อนนี่แหละครับกลุ่มนี้ จะให้ลงทะเบียน รับสิทธิ์เงินหนึ่งหมื่น ทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด ที่ธนาคารธกสออมสินธนาคาร ไทยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำนองนี้ครับ จะประกาศให้ลงในเดือนพฤศจิกายนส่วนวันที่ที่จะกำหนดให้ลงทะเบียนนั้น ต้องรอรัฐบาลแถลงข่าวอีกครั้งหลังมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งคาดว่าจะประชุมเร็วสุดประมาณปลายเดือนตุลาสองห้าหกเจ็ดหรืออย่างช้าไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกาจะมีการประชุมกันพอประชุมกันปุ๊บก็จะมาแถลงข่าวและประกาศให้ทราบว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นในกลุ่มที่ ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมาก่อนและไม่ใช่คนพิการและไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนวันที่เท่าไหร่รอฟังข่าวครับจะได้ลงทะเบียนอย่างแน่นอนในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับในขณะเดียวกันกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว ก็จะประกาศให้ตรวจผลได้ในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดแต่จะตรวจผลได้วันใดนั้นรัฐบาลจะแถลงข่าวหลังประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งคาดว่าจะประชุมไวสุดปลายเดือนตุลาช้าสุดไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกา กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วรอตรวจผลครับในเดือนพฤศจิกายนครับกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่น รอลงทะเบียนทางบัตรประชาชนในเดือนพฤศจิกายนส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่ติดตามข่าวอีกครั้งสำหรับวันนี้มีสองข่าวแจกเงินหมื่นดิจิทัล หรือว่าเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมาเล่าให้ฟังไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ